ข้างขวาเราหัดข้างไหนก็ข้างนั้นครับประมาณีครับถ้าเราแบบรัวก็ว้าวเจ๋งอ่ะแบบนี้ต้องฝึกบีบจะแล้วฮะ้ันทำอะไรเนี่ยเราก็จะหดัดบีบแต่สังเช่าับอย่างดังเลย นี่ตรงนี้ไม่ได้นะน้องโก้มันเป็นเขตชุมชนม,มันดังมากเดี๋ยวมันจะรบกวนคนอื่นแล้วจะทํายังไงล่ะพี่แอมน้องโกอยากฝึกบีบขางั้นน้องโกต้องไปหาที่ต้องเลิกฝึกบีบนะครับั้นพี่แอมพา้องโกไปหน่อยได้ไหมครับก็ได้ถ้างั้นเราไปหาที่ฝึกบีบกันเย้ ขอแต่สามชาดึงเปนตะวันขอแต่สามชาดึงแปนแปนแปนแปแปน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 ดีไปเต็มแล้ว ล้รทุบล้อผ่านมาคือดีเนาะทำไมล่ะได้ขอแต่ามช่างไงขออย่างไรทำงี้ดิลุขึ้นมาทำแทจะได้ลีรทุบล้อมาจะได้ทำไหนทำแบบไหนนะทำถือโอเคโอเครู้แล้ว,ว โอเครถอะไรมาตะวัน่อะไรวะในตะวันลองขอแจสันแช่ดูบ้านนี้เราแบบนี้มันมีได้ แต่ว่าลองขอดูนานๆจะมีรถมาทีเอาลูกคือ เอ่ยนๆเขาลองกดดูหน่อยได้ นี่ไงรถของพวกเราโก้ขอเล่นสายด้วยได้ไหมครับได้เลยมามาาไปเล่นสายกันก่อนได้เลยครับไปไปไปเทกันเลยโอเคไปไปาปบปไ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 ปาปเทปตรงไหนอ่ะไปยีบไปยีบไปยีบไปยีกไปยิกนิดนึง

ออกไปได้ขึ้นไปมไปไปพี่แอนขอเอาลรถเราไปเราไปตามกันตุกี้ครับไปเร็วๆร็วไปเร็วเร็วตุกคอนรถเราเดินขโมาเดี๋ยวเราขอไปตามก่อนนะถ้าทุกคนชอบคลิปของเราอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กำลังจะให้ก็พิตกับพี่แอมด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าคะ่ะบ๊ายบาย